สรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นประจำวันที่ 23 มกราคม จากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูล เรื่องที่ 1 Breaking News หงส์แดงเดินเครื่องล่าสถิติโลกเล็งคว้าฟานเดอเฟนอุดรอยรั่วสเปอร์เรียก100 ล้านพร้อมดิวช็อกส่งโจรสลับขั้ว เรื่องที่ 2 ทัวร์ลงยับกระเกิดหน้าถอดสีแฟนหงส์ขุดคลิปแฉ ย้อนแย้งป้องสล็อตบังหน้าแต่ลับหลังเคยไล่ส่ง เรื่องที่ 3 จับตาอิราโอล่ากับสะพานเชื่อมสู่แอนฟิลด์เมื่อศิษย์เก่าอาจกลายเป็นผู้ถูกเลือกคนต่อไป เรื่องที่ 4 สปอร์ตไลน์เผยเบื้องหลังฟรีคิกสุดเหนือชั้นแฉบทสนทนาลับซาร่าก่อนดับซ่ามาร์เซ่เรื่องที่ 5 ริชาร์ดฮิลเดินเครื่องเต็มสูบกวาดล้างสต็อกบุนเดสขยับแซงหน้าคว้ามิดฟิลด์65 ล้านปอนด์แล้วเรื่องสุดท้ายซาร่าจอปิดฉากตำนานแอนฟิลด์สื่อซาอุมั่นใจคว้าตัวซัมเมอร์นี้แน่นอน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นนะครับ ประจำวันที่ 23 มกราคมจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับแฟนๆก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารลิเวอร์พูลจากต่างประเทศนะครับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งได้เรียบเรียงและแปลและนำเสนอกับแฟนๆโดยที่ไม่ต้องอ่านเองนะครับเข้าใจง่ายๆนะฮะแล้วก็ร่วมเชียร์ไปด้วยกัน เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับเป็นสื่อจาก Rising the Cup นะครับเป็นเชิงบทวิเคราะห์และโอกาสที่เราจะได้ตัวกุนซือคนใหม่นะครับ จับตาอิราโอล่ากับสะพานเชื่อมสู่แอนฟิลด์เมื่อศิษย์เก่าอาจกลายเป็นผู้ถูกเลือกคนต่อไป ว้ายเอาอยู่บ่ครับพี่น้องเป็นแต่คืออยู่ได้ละครับพี่น้อง ที่เมอร์ซีไซด์นะครับท่ามกลางกระแสคลื่นใต้น้ำในแอนฟิลด์นะจ๊ะสายตาของบอลทั่วโลกกำลังจับจ้องไปที่ความสัมพันธ์สายตรงระหว่างริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาลิเวอร์พูลและอันโดนี อิราโอล่ากุนซือจอมเทคนิคของบอร์นมัธที่อาจไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญนะฮะ แต่มันคือจิ๊กซอว์ที่สำคัญของโปรเจกต์ลิเวอร์พูลในปี 2026 คู่หูผู้วางรากฐานจากไวทาลิตี้สู่ความทะเยอทะยานที่แอนฟิลด์ ย้อนกลับไปในปี 2024 นะครับคือจุดเริ่มต้นของตำนานบทนี้เมื่อริชาร์ดฮิลคือชายผู้ที่เดิมพันดึงตัวอิราโอล่ามาจากรอยัลอุปาเมกาโนที่สเปนพร้อมติดตั้ง DNA เกมรุกจนบอร์นมัธกลายเป็นทีมจอมล้มยักษ์ที่น่าเกรงขามที่สุดในพรีเมียร์ลีก ก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ผมมาอยู่ที่นี่ผมมองว่าเขาจะไปได้สวยกับโอกาสที่ยอดเยี่ยมนี้ คำกล่าวของอิราโอล่าในวันที่ส่งฮิลสู่เมอร์ซี่ไซส์สะท้อนถึงความเคารพและเชื่อใจที่แน่นแฟ้นกว่าแค่เพื่อนร่วมงาน ทำไมต้องเป็นอิราโอล่าแท็กติกที่แอนฟิลด์โหยหา แม้สถานการณ์ปัจจุบันบอร์นมัธจะรั้งอันดับที่ 15 นะครับแต่มูลค่าของอิราโอล่าไม่เคยลดลง เขายังคงขึ้นชื่อเรื่องฟุตบอลความเร็วสูง High Intensity และการกดดันที่ดุดัน ซึ่งเป็นสไตล์ที่แฟนบอลเดอะค็อปรัก และเชื่อว่าหากเขาได้กุมบังเหียนทรัพยากรระดับ world class ในแอนฟิลด์หายนะคู่แข่งจะบังเกิดขึ้นทันที 3 ปัจจัยเดือดนะครับที่จะทำให้ดีลนี้เป็นไปได้ The Connection ริชาร์ด ฮิวนะครับรู้ใจและรู้ทางกันเป็นอย่างดี ไม่ต้องเสียเวลาปรับจูนระบบการทำงาน The Contract สัญญาของอิราโอล่าจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลสามารถขยับตัวได้ทันทีโดยไร้กำแพงค่าฉีกสัญญา The Timing หากเก้าอี้ของอาร์เนอ สล็อตเริ่มสั่นคลอนนะครับชื่อของอิราโอล่าคือตัวเลือกอันดับที่ 1 ในลิสต์ทันที Saturday Showdown การพบกันที่มากกว่า 3 แต้มณวันเสาร์นี้นะครับที่ไวท์เทอรี่สเตเดียมบ้านของบอร์นมัธการปรากฏตัวของริชาร์ดฮิลบนอัฒจันทร์ไม่ใช่แค่การมาดูฟอร์มทีมเก่านะฮะแต่มันคือการเผชิญหน้ากับตัวเลือกที่อาจเปลี่ยนอนาคตของลิเวอร์พูลไปตลอดกาล คำถามสำคัญไม่ได้อยู่ที่สกอร์หลังจบ 90 นาทีนะจ๊ะแต่มันอยู่ที่การพบกันหลังไมค์ของทั้งคู่ต่างหากนะครับ ก็ต้องบอกว่า อาจจะไปดูนะครับ อาจจะไปดูบททดสอบนะครับว่าการคุมทีมเป็นยังไงนะครับว่าจะสอบผ่านหรือไม่นะครับในนัดเจอกันนะครับ ในวันเสาร์นี้นะครับก็ต้องบอกแฟนๆเลยนะครับว่าอิราโอล่าเนี่ยเป็นกุนซือคนหนุ่มนะครับแล้วก็มีระบบการทำงานระบบการทำทีมคล้ายๆเจอร์เก้นคล็อปเหมือนกันนะครับเป็นทีมที่ วางรากฐานในการกดดันสูงตั้งแต่แดนบนเลยนะครับเป็นทีมที่ต้องบอกว่า เล่นกันเป็นทีมนะครับโดยให้ไปสังเกตดูบอร์นมัธนะครับไม่มีดาวดังแต่ว่าเล่นกันได้อย่างมันนะครับ และคิดดูภาพนะฮะถ้าหากมาคุมลิเวอร์พูลแล้วมีทรัพยากรอยู่ในมือแบบนี้นะทีมจะเป็นยังไงนะครับเอาเป็นว่า ตอนนี้เนี่ยผมก็ ชื่นชอบที่สุดก็คือชาบีอลองโซ่นะครับแต่ถ้าเป็นอิราโอล่าก็ไม่เกี่ยงนะครับสำหรับตัวเอ็ดมินนะฮะได้หมดเสมอนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับ ก็เป็นสื่อจากทางด้านของ Rising the Kop นะครับ มิลอนเคอร์เกตตบหน้าคำวิจารณ์สะบัดคราบดิวล้มเหลวสู่ร่างทองคีแมนของหงส์แดง ที่ลิเวอร์พูลนะครับจากนักเตะที่ถูกตราหน้าว่าเป็นความล้มเหลวแห่งซัมเมอร์สู่ฟันเฟืองที่ขาดไปไม่ได้ในระบบของอาร์เนอร์สล็อต มิลอนเคอร์เกตนะครับแบ็กซ้ายพลังเทอร์โบเตรียมนำทัพลิเวอร์พูลบุกถิ่นเก่าบอร์นมัธสุดสัปดาห์นี้พร้อมดีกรีผลงานระดับ masterpiece ที่ทำให้ตำนานอย่างอลันเชเลอร์ต้องกลืนน้ำลายของตัวเอง ลบคำสบประมาทนะครับเมื่อดิวยอดแย่กลายเป็นสมบัติอันล้ำค่าย้อนกลับไปเพียงไม่กี่เดือนนะฮะเคอร์เกตต้องเผชิญกับมรสุมคำวิจารณ์ที่ถาโถมโดยเฉพาะจากอลันเชเลอร์ที่ปรามาสผ่าน NBC Sport ว่าเขาหลงทิศหลงทางและสอบตกกับการปรับตัวเข้าสู่ทีมยักษ์ใหญ่ แต่ในเกมถล่มมาร์เซนะครับ 3-0 บนเวทีแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมา เคอร์เกสได้พิสูจน์เห็นแล้วนะครับว่าเขาสลัดความลังเลทิ้งไปสิ้นเชิง จนได้รับคำชมจากสตีเวนวอร์น็อกว่านี่คือฟอร์มการเล่นที่ไร้ที่ติ เวียตคือจิ๊กซอว์สุดท้ายที่ปลดล็อกพลัง อะไรคือจุดเปลี่ยน เคอร์เกสเผยความลับว่าการได้ประสานงานกับฟลอเรนเวียตคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เขากลับมาแจ้งเกิดได้ใหม่ ตอนนี้ผมกับฟลอร์สื่อสารกันด้วยใจ เราเล่นจังหวะวันทูกันจนคู่แข่งจับทางไม่ถูก ระบบใหม่ของอาร์เนสล็อตให้ความอิสระแก่ผมได้เติมเกมรุกและขยับเข้าหาประตูมากขึ้น มันคือฟุตบอลที่ผมอยากจะเล่น สรุปประเด็นร้อนก่อนคิกออฟ สถิติทีมนะครับลิเวอร์พูลยังคงครองสถิติไร้พ่ายนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน แท็กติกใหม่ การปรับแผนในฝรั่งเศสทำให้เกมรุกไหลลื่นและดุดันมากกว่าเดิม แมตช์ล้างตา เคอร์เกสเตรียมคัมแบ็กไวทาลิตี้สเตเดียมในฐานะแบ็กซ้ายระดับท็อปของพรีเมียร์ลีก The Next Step นะครับศึกเยือนถิ่นเก่าครั้งนี้จะเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญของเคอร์เกส และเคอร์เกสจะออกมาจากไวทาลิตี้สเตเดียมด้วยฟอร์มแบบไหนต้องติดตามนะครับ ถือว่าตอนนี้ก็เคอร์เกสก็เริ่มปรับตัวเข้าได้ดีนะครับ ปัจจัยสำคัญเลยก็คือการเล่นร่วมกับฟลอเรนเวียตนะครับ ช่วงแรกๆที่ ฟอร์มไม่ดี <laughs> ลงเล่น ร่วมกันกับกัตโปนะฮะฟอร์มไม่ดีนะฮะบักกัตโปนบอกให้ส่งครับเคอร์เกสตีรถเปล่าหลายรอบเลยนะครับ วิ่ง overlap มานะครับหัวใจยักเถือนะครับพอเปลี่ยนมาเล่นกับเวียต จังหวะเล่น one-two กันในเนียนตาเหลือเกินนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นัดเจอกับบอร์นมัธ อยากให้ ประสานงานกับเวียตมากกว่ากัตโปนะฮะกัตโปเนี่ยจับไปเป็นสำรองเลยนะฮะ เราไป ดูข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับ เป็นสื่อเดิมนะครับ สื่อ Rising the Kop นะครับ เนวิลจุดชนวนชี้ฟาวเลอร์จะยิงทะลุ 300 ตุงแน่นอนหากไร้เงาวัฒนธรรมขี้เมา และอยู่ภายใต้การกุมเหงียนของท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ที่แมนเชสเตอร์นะครับกลายเป็นประเด็น Talk of the Town ทันทีนะครับเมื่อแกรี่เนวิลตำนานแบ็คขวาปีศาจแดงออกมาวิเคราะห์แบบขวานผ่าซากผ่านรายการ Stick to Football โดยเชื่อมั่นนะครับว่าร็อบบี้ฟาวเลอร์ The God แห่งแอนฟิลด์จะก้าวไปไกลกว่าที่โลกเคยเห็น หากเติบโตมาในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ด วินัยคือตัวแปรแมนยูปะทะลิเวอร์พูลยุค 90 เนวิลชี้ชัดนะครับว่าพรสวรรค์ระดับพระเจ้าของฟาวเลอร์ถูกวัฒนธรรมการดื่มของแข้งหงแดงในยุคนั้นฉุดรั้งเอาไว้ ถ้าร็อบบี้ฟาวเลอร์อยู่กับป๋าเฟอร์กี้เขาจะยิงถึง 300 ประตูในพรีเมียร์ลีกแน่นอน เนวิลย้ำชัด ที่แมนยูเราถูกคุมเข้มชนิดกระดิกตัวยาก ต่างจากเด็กลิเวอร์พูลยุคนั้นที่สังสรรค์กันหนักหน่วง ผมยังเคยเจอพวกเขานั่งอยู่ที่บาร์ในแมนเชสเตอร์อยู่เลย ความเข้มงวดของห้องแต่งตัวปีศาจแดงคือสิ่งที่ฟาวเลอร์ขาดไป เปิดสถิติ The God ในเครื่องแบบหงส์แดงแม้จะถูกวิจารณ์เรื่องวินัยนะครับแต่ตัวเลขของฟาวเลอร์ยังคงเป็นระดับปรากฏการณ์ลงสนามทั้งหมด369นัดถล่มประตูไปทั้งหมด183ลูก แอสซิสต์50ลูกสถานะไอคอนิกเบอร์ 9ที่แฟนบอลเทิดทูนที่สุดก่อนยุคเจอร์เก้นคล็อป จากฟาวเลอร์ถึงเอเกติเก้ยุคสมัยใหม่ของเพชรฆาตหน้าเป้า ในขณะที่ตำนานถูกหยิบยกมาพูดนะครับปัจจุบันลิเวอร์พูลกำลังสั่นสะเทือนวงการด้วยฮูโกเอเกติเก้หัวหอกน้ำหอมที่ร้อนแรงที่สุดในวินาทีนี้ เขาซัดไปแล้ว12ลูกในฤดูกาลนี้จนถูกยกให้เป็นการเซ็นสัญญาเบอร์ 9ที่ดีที่สุดในรอบหลายปี ปรับตัวได้อย่างรวดเร็วกว่าแข้งใหม่อย่างเวียตและเคอร์เกตอย่างเห็นได้ชัด แฟนบอลเริ่มฝันไกลว่านี่คือทายาทผู้สืบทอดบัลลังก์ที่อาจก้าวไปถึงรางวัลบัลลงดอร์ในอนาคต ส่วนมุมมองของนักข่าวนะครับคุณคิดว่าคำพูดของแกรี่ เนวิลเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงแค่การบลัฟคู่อริตลอดกาลและเอกิติเก้จะก้าวข้ามตำนานอย่างฟาวเลอร์ได้หรือไม่นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าใครเกิดยุคนั้นทันนะครับยุค 90 ที่ ลิเวอร์พูลมีแม็กมานามานฟาวเลอร์นะครับแล้วก็ จิมมี่เลแนบนะครับก็ มันก็จริงอย่างที่เขาพูดนะครับว่าตอนนั้นน่ะดังมากนะครับแต่ว่า ดังในเรื่องของความหล่อนะครับ ยุคนั้นครับก็ต้องบอกว่ามีการดื่มกันเยอะเลยนะครับเราก็ช่วงนั้นเนี่ย ไม่ค่อย คว้าแชมป์ใดๆได้นะครับเพราะว่าโดนรัศมีของแมนยูคว้าแชมป์ไปในยุคของทันเซอร์นะครับผมนี่เกิดทันนะครับจำได้เลย เราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นสื่อจากฟุตบอล365นะครับ ทัวร์ลงย้ำนะครับกาลเกอร์หน้าถอดสีแฟนหงส์ขุดคลิปแฉย้อนแย้งป้องสล็อตบังหน้าแต่ลับหลังเคยไล่ส่ง ที่ลิเวอร์พูลนะครับกลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าชั่วค่ำคืนนะครับเมื่อเจมี่กาลเกอร์ตำนานกองหลังลิเวอร์พูลที่ผันตัวเองไปเป็นกูรูฝีปากกล้า โดยถูกแฟนบอลเดอะค็อปลุมถล่มเละหลังเจ้าตัวออกโรง ติติงแฟนบอลว่าวิจารณ์อาร์เน สล็อตเกินกว่าเหตุทั้งที่ตัวเองก็เคยหลุดปากด่ากุนซือรายนี้มาแล้วว่าสมควรโดนไล่ออกมาก่อนนะฮะห่วยบักฮาเนี่ยมันก็พลิกลิ้นไปพลิกลิ้นมาเลยพี่น้อง ชื่อมื่นบังหน้าผมไม่ควรฟังคุณนะเจมี่ จุนนเฮเริ่มต้นหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่ลิเวอร์พูลบุกถล่มมาร์เซย์ 3-0 โดยสล็อตได้หยอกล้อกับกาลเกอร์ผ่านสื่อ CBS Sport อย่างอารมณ์ดีเรื่องการปรับแทคติกตามคำแนะนำของกูโร จนกาลเกอร์ ได้ทีออกตัวล่อๆสั่งสอนแฟนบอลว่าควรให้เกียรติกุนซือที่เพิ่งพาทีมเถลิงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อ 6 เดือนก่อนมากกว่านี้ คลิปหลุดทำพิษขยี้ปมกลืนน้ำลายตัวเอง แต่ความสวยหรูพังทลายลงทันทีนะครับเมื่อโลกโซเชียลขุดคลิปไวรัลช่วงเดือนพฤศจิกายนหลังเกมที่พ่ายแพ้ต่อ PV 4-1 เผยเห็นภาพของกาลเกอร์ฟิลขาดจวกการตัดสินใจของสล็อตอย่างรุนแรงแบบหนังคนละม้วน ส่งโกนาเต้ลงสนามเนี่ยนะมันคือเหตุผลที่สมควรถูกไล่ออกชัดๆเขาควรโดนปลดเพราะเรื่องนี้กาลเกอร์ระเบิดอารมณ์ใส่คลิปเจ้าปัญหา สรุปประเด็นร้อนนะครับมาตรฐานเดียวกันหรือแค่การแสดง งานนี้กาลเกอร์เจอศึกหนักกว่ากุนซือในสนามนะครับเพราะถูกตาหน้าว่าย้อนแย้งและดูถูกแฟนบอลโดยสรุปใจความสำคัญได้ดังนี้ หน้าไมค์ปกป้องสล็อตสั่งสอนแฟนบอลให้มีมารยาทในการวิจารณ์ ส่วนหลังไมค์วิจารณ์รุนแรงกว่าแฟนบอลหลายเท่าถึงขั้นเรียกร้องให้ปลดออกจากตำแหน่ง ผลกระทบความน่าเชื่อถือในฐานะกูรูสันคอนเมื่ออารมณ์ส่วนตัวขัดกับภาพลักษณ์หน้ากล้องอย่างสิ้นเชิงนะฮะโอ้โห บักหามเอ้ยแนวนี้มันก็เสียเครดิตตัวพี่น้องพลิกลิ้นไปพลิกลิ้นมาอยู่บักหามเอ้ย เราไปตอนที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นสื่อจาก This is Anfield นะครับเป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ โซบอสไลเผยเบื้องหลังไซฟรีคิกเหนือชั้นนะครับแฉบทสนทนาลับกับซาร่าก่อนดับซ่ามาร์เซ ที่ลิเวอร์พูลนะครับผมทำการบ้านมาดีโดมินิก โซบอสไลมิดฟิลด์พลังเทอร์โบของลิเวอร์พูลนะจ๊ะก็ออกมาเปิดใจหมดเปลือกถึงลูกสูตรฟรีคิกลอดกำแพงสุดอัจฉริยะที่ทำเอามาร์เซถึงกับไปไม่เป็นพร้อมเผยโมเมนต์หน้างานกับโมซาลาห์ที่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมนะครับ แผนเหนือเมฆเมื่อทีมวิเคราะห์ชี้ช่องโหว่ในค่ำคืนที่แอนฟิลด์นะครับโซบอสไลโชว์ความเยือกเย็นซัดลูกเรียดลอดใต้กำแพงผ่านมือ โมเรนิโมรูยี่นะครับเข้าไปอย่างสุดสวยซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับกับ TNT Sport นะครับว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแต่คือความฉลาดในการเล่น ทีมงานวิเคราะห์กระซิบผมก่อนเกมว่าถ้าคู่แข่งไม่มีคนนอนขวางหลังกำแพงนั่นคือโอกาส พอผมเห็นช่องว่างนั้นผมเลยไม่ลังเลและมันก็สมบูรณ์แบบ ไหนจัดเลยเบื้องหลังการดวลไมค์กับคิงโม ก่อนที่บอลจะพุ่งเข้าตะข่ายนะครับแฟนบอลเห็นภาพโซบอสไลยืนติวเข้มกับโมเมดซาลาห์ซึ่งดาวเตะหมายเลข8เผยถึงบทสนทนานั้นว่า ผมถามโมคำเดียวว่ามั่นใจไหมผมตอบว่าจัดให้ เพราะผมเช็คมาแล้วว่าทางสะดวก เขาเลยถอยไปเปิดทางให้ผมโชว์ของ โซบอสไลยังย้ำชัดถึงความสำคัญของซาลาห์ที่เพิ่งกลับมาจากทีมชาติว่าเขาคือหัวใจของทีมและความสนิทสนมของทั้งคู่คือกุญแจสำคัญที่ทำให้เกมรุกหงแดงไหลเลื่อน Start Attack ร้อนแรงฉุดไม่อยู่ 7 ประตูคือยอดรวมของโซบอสไลในฤดูกาลนี้ทำลายสถิติเดิมของตัวเองที่ ยิงไว้ในฤดูกาลที่แล้ว 13 นัดสถิติไร้พ่ายต่อเนื่องของลิเวอร์พูลในทุกรายการ โซบอสไลย้ำชัดที่นี่คือลิเวอร์พูลเราไม่ได้เล่นเพื่อไม่แพ้แต่เราเล่นเพื่อชนะในแบบที่สวยงาม The Next Step มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จ แม้ผลงานจะสวยหรูนะครับแต่โซโบสไลยังคงถ่อมตัว และเชื่อว่าทีมยังคงต้องยกระดับการเจาะแนวรับให้เฉียบคมกว่านี้ เพื่อรักษามาตรฐานอันดุดันในพรีเมียร์ลีกต่อไปนะครับ ก็ถือว่ายิงสวยนะฮะสำหรับโซโบเป็นนักเตะที่พัฒนาขึ้นจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับวันนี้ ฤดูกาลนี้เป็นตัวแบกของลิเวอร์พูลเลยทีเดียวนะครับสุดยอด เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นสื่อจากทีมทอล์กนะครับ ด่วนริชาร์ดฮิวเดินเครื่องเต็มสูบนะครับกวาดล้างสต็อกบุนเดสขยับแซงหน้าคว้ามิดฟิลด์65 ล้านปอนด์ ที่เมอร์ซีไซด์นะครับลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของริชาร์ดฮิวผู้อำนวยการกีฬาจอมดิวกำลังเขย่าตลาดการซื้อขายนักเตะด้วยการวางแผนเมกะโปรเจกต์ผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ล็อกเป้าตัวแทนโมเมดซาลาห์พร้อมขึ้นแท่นเต็งหนึ่งกระชากตัวมิดฟิลด์พรสวรรค์ตัดหน้ายักษ์ใหญ่ร่วมลีก โพสต์ซาร่า era ล็อกเป้า2ดาวรุ่งเยอรมนี ท่ามกลางความไม่แน่นอนของ King of Egypt นะครับที่ถูกทีมจากซาอุดิอาระเบียรุมจีบลิเวอร์พูลก็ไม่รอช้าเตรียมทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อคว้าตัว ยานดิโอมองเดในวัย 19 ปีจากไลป์ซิกไปคว้าฟอร์มกระฉูดที่ยิง 7 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ที่ถูกวางให้เป็นตัวแทนของซาร่าโดยตรงโดยรายงานระบุว่าหงแดงพร้อมทุ่มเงินระดับ 100 ล้านยูโรหรือราว 87 ล้านปอนด์เพื่อปิดดีลซัมเมอร์นี้ 2. ซาอิดเอลสมาลาในวัย 19 ปีจากโคโลนเพชรเม็ดงามเมืองเบียร์ที่ลิเวอร์พูลมองว่าคือ new era ของแนวรุกในอนาคต Here we go หรือไม่แซงทางโค้งล่าอดัมวอร์ตัน หงแดงก็พุ่งขึ้นเป็นเต็งหนึ่งนะครับในทันทีในการศึกแย่งชิงตัวอดัมวอร์ตันห้องเครื่องคริสตัลพาเลซโดยนักเตะในวัย 21 ปีประทับใจในโปรเจกต์ระยะยาวของลิเวอร์พูลมากกว่าข้อเสนอจากแมนยูและสเปอร์โดยค่าตัวจะจบอยู่ที่ 65 ล้านปอนด์ End of an Era ถึงเวลาบอกลาอลิซง สัญญาณการอำลาเริ่มชัดเจนนะครับสื่อรายงานว่านี่อาจจะเป็นปีสุดท้ายของอลิซงเบเกอร์ในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อการมาของจอร์จี้มามัดดาชิบลีถูกเตรียมเอาไว้เพื่อเสียบแทนตำแหน่งมือหนึ่งทันทีทำให้บอร์ดบริหารพอพิจารณาปล่อยตัวอลิซงเพื่อระดมทุนเข้าสู่สโมสรนะครับ สรุปข่าวร้อนรอบรั้วพรีเมียร์ลีกสเปอร์นะครับตั้งป้อมกันท่า แปะป้ายขายไมกี้ฟานเดอร์เฟนสูงลิบถึง100 ล้านปอนด์หลังลิเวอร์พูลและแมนยูจ้องตามเป็นมัน ส่วนเชลซีนะครับปาดหน้าสำเร็จสิงห์บลูจอปาดหน้าหงแดงคว้าตัว ยิซ่าอาราโอแบ็กซ้ายดาวโจนจากเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไปครองนะครับ นี่คือสื่อจากทางฝั่งของทีมทอล์กนะครับก็เป็นตลาดการซื้อขายนักเตะนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เป็นสื่อจากทางด้านของเดอะมิลเลอร์นะครับ The Last Dance ครั้งสุดท้ายหรือไม่ หรือการเต้นรำครั้งสุดท้ายซาร่าจอปิดฉากตำนานแอนฟิลด์นะครับเมื่อสื่อซาอุดิอาระเบียมั่นใจคว้าตัวซัมเมอร์นี้แน่นอน ที่ลิเวอร์พูลนะครับแม้เมฆหมอกแห่งความขัดแย้งจะจางลงแต่ดูเหมือนอนาคตของ King of Egypt นะครับ โมเมซาร่ากับลิเวอร์พูลกำลังเดินมาถึงทางตันล่าสุดแหล่งข่าววงในจากตะวันออกกลางยืนยันอย่างหนักแน่นการย้ายทีมสู่ซาอุโปรลีกในช่วงซัมเมอร์นี้ไม่ใช่แค่เพียงแค่ข่าวลือนะจ๊ะแต่คือเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อีกต่อไป คืนดีแต่ไม่รั้งรอเบื้องหลังรอนร้าวที่แอนฟิลด์แม้ก่อนหน้านี้นะครับจะมีประเด็นระหว่างซาร่ากับกุนซืออาร์เนอ สล็อตจนแฟนบอลหวั่นว่าจะมีการโบกมือลากันตั้งแต่ตลาดมกราคม แต่ท้ายที่สุดทั้งคู่ก็ได้เคลียร์ใจและกลับมาเดินหน้าช่วยทีมหลังจบศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นซึ่งสล็อตถึงกับเอ่ยปากชมถึงความเป็นมืออาชีพของแข้งในวัย 33 ปี ขณะถึงมากไปรับใช้ทีมชาติมาเป็นเดือนๆแต่กลับมาซ้อมเพียงวันเดียวก็ลงเล่น 90 นาทีได้แบบสบายๆนี่คือมืออาชีพของจริงอาร์เนอ สล็อตกล่าวภารกิจระดับรัฐซาร่าคือจิ๊กซอว์ที่เหนือชั้นทำไมซาอุดิอาระเบียถึงต้องการซาร่า คำตอบนั้นชัดเจนว่าเขาคือไอคอนมุสลิมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีบิ๊กคลับอย่างอัลอิลานอัลคาเดซิยัตและนีออมพร้อมทุ่มไม่อั้นเพื่อดึงตัวเขาไปเป็นหน้าตาของลีกแทนที่สตาร์รุ่นเก่าอย่างเบนเซม่า โดย3ปัจจัยชี้ชัดทำไมซัมเมอร์นี้คือเวลาที่เหมาะสม 1. ศึกแห่งศักดิ์ศรีอาหรับกาตาร์สตาร์ลีกเริ่มขยับดึงแข้งดังตัดหน้าทำให้ลีกซาอุต้องรีบปิดดีลระดับโลกเพื่อกู้กระแสความนิยมคืนมา 2. ยุคสมัยแห่งการผลัดใบ เมื่อรุ่นใหญ่อย่างกองเต้หรือโรเบนเนเวสมีข่าวเตรียมย้ายออกลีกซาอุจึงต้องการแม่เหล็กตัวใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิม 3. ธุรกิจที่ลงตัวด้วยสัญญาจนถึงปี 2027 และค่าเหนื่อยมหาศาล 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์การปล่อยตัวในวัย 33 ปีผู้แลกกับค่าตัวก้อนโตอาจเป็นทางเลือกที่ลิเวอร์พูลไม่อาจปฏิเสธได้อีกครั้ง บทสรุปจากวงในนะครับแม้การตัดสินใจจะเกิดขึ้นหลังจบฤดูกาลนี้แต่เสียงสะท้อนจากฝั่งตะวันออกกลางดังชัดเจนว่า The deal is done is split เหลือเพียงแค่รอเวลาที่เหมาะสมในการประกาศปิดฉากตำนานที่ลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะฮะโอ้โห ตลาดซัมเมอร์นี้ไม่ย้ายนะครับน่าจะย้ายซัมเมอร์นะครับก็ ถ้ามา100ล้านปอนด์อีกก็ เชิญเอาไปเลยนะครับเอาเงิน100ล้านไปซื้อคนใหม่ดีกว่านะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมว่าซาร่าน่าจะย้ายนะครับแล้วก็ซาร่าก็จะเป็นการทำเงินครั้งสุดท้ายกับลิเวอร์พูลอย่างมหาศาลเลยนะครับซื้อมา35ล้านขาย100ล้านปอนด์นี่โอ้โหกำไรสุดๆนะฮะท่านผู้ชม เราไปตอนที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นสื่อจากทางด้านของ The Mirror Breaking News นะครับหงแดงเดินเครื่องล่าสถิติโลกเล็งคว้าฟานเดอเฟนอุดรอยรั่วสเปอร์เรียก100ล้านพร้อมดิวช็อกส่งโจรสลับขั้ว ว้ายมันเป็นตะคืออยู่บ่ล่ะครับ ลิเวอร์พูลนะครับแม้กราฟชีวิตของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมงานของอาร์เนอ สล็อตกำลังพุ่งทะยานนะครับหลังโชว์ฟอร์มแกร่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่รอยร้าวในแนวรับเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนนำไปสู่ปฏิบัติการช็อกวงการในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดหน้าหนาวนี้ ปรากฏการณ์100 ล้านปอนด์สถิติโลกใหม่ที่แอนฟิลด์ต้องสั่นสะเทือน หลังจากพลาดคว้าตัวมาร์เกฮีกับคู่อริอย่างแมนซิตี้ลิเวอร์พูลก็เบนเข็มล่าตัวเมกี้ฟานเดอเฟน กำแพงยักษ์ความเร็วสูงของท็อตแนมสเปอร์ทันที ราคาประวัติศาสตร์สเปอร์ประกาศกร้าวไม่จ่าย100 ล้านปอนด์ไม่ต้องคุยซึ่งจะทุบสถิติโลกเดิมของแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงอย่างราบคาบ ทายาทฟันไดด้วยสัญญาของเวอร์จิล ฟานไดที่เหลือเพียง 18 เดือนฟานเดอเฟนถูกวางเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะเข้ามาสานต่อตำนานในแอนฟิลด์ดีลแลกตัวสุดช็อกเคอร์ติส โจนส์กุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จเมื่อตัวเลข 9 หลักอาจสูงเกินไป เดลิเมลระบุว่าดีลสลับขั้วอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุด ข้อเสนอลิเวอร์พูลอาจส่งเคอร์ติส โจนส์มิดฟิลด์ลูกหม้อไปลอนดอนเพื่อลดค่าตัวจุดเปลี่ยนแม้โจนจะรักสโมสรสุดหัวใจแต่ด้วยสัญญาที่เหลือเพียง 18 เดือนเท่านั้นบอร์ดบริหารอาจจะต้องเลือกเปลี่ยนทรัพย์สินเพื่อแลกกับกองหลังระดับโลกที่จะการันตีแชมป์ให้ทีม มุมมองจากสกายสปอร์ต เดิมพันที่เลี่ยงไม่ได้ สไตล์การคุมทีม high line นะครับของสล็อต ต้องการความเร็วระดับปีศาจและไม่มีใครตอบโจทย์ได้เท่ากับฟานเดอร์เฟนอีกแล้วนี่ไม่ใช่แค่การซื้อตัวแต่มันคือการวางรากฐานยุคใหม่ที่ลิเวอร์พูลยอมเสียไม่ได้แม้จะต้องแลกด้วยเด็กปั้นระดับลูกหม้อก็ตามนะฮะ เป็นเดอะคืออยู่บ่ล่ะครับพี่น้อง เอาเครื่องที่โจรไปลดราคาว่าสัน นี่ก็สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 23 มกราคมนะครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์นะครับกด Subscribe ไว้เพื่อที่จะไม่พลาดในข่าวลิเวอร์พูลนะครับมีทุกวันต้องบอกว่าแปลเรียบเรียงให้เข้าใจง่ายๆกระชับได้ใจความนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ